พอแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ปาด เอ้า อาจจะเป็นของเฮาจ้ะพี่น้องนี่ สาวปอบหมานเลยจ้ะพี่น้อง
มาเก็บเห็ดนั่น มาเก็บเห็ด
โอ้ย ปาด ดอกมันคุมโดงเลยจ้ะ แม่จ้ะพี่น้องแน่เงาเลย ปาด ลุยจ้ะลุย
สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพบกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องพบกันในเสาร์ของวันที่29กรกฎาคมปีพ.ศ. 2568จ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เห็นสาวป๊อบเข้าป่าหาเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า ทางบ้านสาวป๊อบกะสถานการณ์ยังบ่ทันดีปานใดจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกจ้ะพี่น้องก็เลยตัดสินใจขึ้นมาเบิ่งเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมน้องสาวป๊อบจ้ะว่าสิได้สิหมานบ่จ้ะพี่น้องสินำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่บ่จ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
จากเอื่อยเพิ่นโทรหาจ้ะพี่น้อง ว่าเห็ดปวกออกสาวป๊อบก็เลยเข้าป่า ตามเห็ดปวกมึงจ้ะเข้าป่ากะบ่ายโมงเลยจ้ะพี่น้องมาถึงป่า ลุ้นความหมานนำกันยาวๆจ้ะพี่น้องว่าสิหมาน เห็ดปวกบ่จ้ะลุ้นมาชมกันจ้ามือแรกจ้ะพี่น้อง
เข้าป่า
สีดำจ้าโอ้ย ทางกลางงามๆจ้ะมองจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอก โอ้ย ขาพี่น้อง
อามุนปวก
ไก่เด้อจ้ะพี่น้อง มันมากคำแห้งจ้ะว่าจะมาตามมึงเห็ดปวก มาเฮ็ดทานบรรยากาศมันนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อจ้ะลมวีวีเลยจ้ะพี่น้อง
มันจะพี่น้อง
งามจ้ะ หน้าแลดอกนึงจ้ะพี่น้อง บานจ้ะ บ้าน พี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย เหลือเครื่องหนึ่งจ้ะ เห็ดกอ ผุนดีดอกนึงจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเพิ่น สองดอกจ้ะเห็ดหน้าแหลงงามจ้าโอ้ย ปัดสีมันสีดำจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะโอ้ย ดอกงามนี่จ้ะพี่น้องโอ้ยขา ดอกนี้จ้ะ ดำอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง
ต้องตุนทานหน่อย
เห็ดปูน่าจะแม่นจ้ะ เขียวจ้า สองดอกจ้ะพี่น้องพูดดอกนึง
เพิ่งหนึ่งใกล้
ผึ่งดำจ้ะ หมองนี้สิเป็นพันธุ์ใหญ่เด้อจ้ะดอกมันสิออกหยิกๆตูมหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง ลาเลยจ้ะพี่น้อง พอเลื่อยมันเลื่อย
ยังว่าจ้า
สีดำ สีดำจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ก็มีจ้ะ ดอกน้อยๆงามๆจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ ตูมสวยๆ จ้าปอบว่าสิมาหาเห็ดปวกแต่ว่ายังตามบ่ทันพอเด้อจ้ะพี่น้องพอเห็ดหยังก็เอาไปก่อนจ้ะ พอเห็ดถ่านเอาเห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน ตูมหนึ่ง ไต่ตองจ้ะ เห็ดถ่าน กำลังขึ้นใหม่ พี่ แม่นเบิดจ้ะพี่น้องพี่ โอ้พี่พี่พี่กายกายกาย พี่ไต่ตอง ถ้าคุณแม่นเบิดเด้อจ้ะ เอายาวๆเลยจ้ามานี่อุ้ยจ้า กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ตัวงามจ้ะ อุ้ยขา พูดอีกจ้ะพี่น้องพี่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  สองดอก จ้ะ มันสีดำเด้อจ้ะมันนี่ปู หาเห็ดปวกขอเห็ดถ่านจ้ะพี่น้องเอาเห็ดถ่านนะจ้ะดอกงามๆเลยพุ่นจ้ะ สีดำดำ เอาปลาหลายมือคิดฮอดปลาหลายมือเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เอ้ย อุ้ย ตรงนึงกูสองจ้ะพี่น้องเนี่ย พาด เอ้า ขา นี่เขาปลาช่วงบ่ายโมงจ้ะพี่น้องว่าสิบ่มามึงเด้อจ้ะปุ๊ งามเลยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวนะเงียบมากพี่ พี่ แม่นเบิดจ้ะพี่ ไปต้นของเพิ่งแม่นเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นพี่ ปาด พี่ มื้อนี้เข้าป่าสายๆก็สิดึงเอาเลยเด้อจ้ะพี่น้องมาตัดขาทีหลังพี่ เก็บเห็ดนำสาวป๊อบจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้องโอ้ย โอ้ยผมจะได้ยื้อเอาเด้อจ้ะตัวผม นี่ พี่ มาพี่จ้า เย้ จ้ะมื้อนี้เข้าป่าสายเข้าป่าบ่ายโมงจ้ะพี่น้องโอ้ยพี่ จ้ะ ดอกงามๆจ้ะ พอดีแกงจ้ะพี่น้องแม่นเบิดเด้อจ้ะ สองจุด โอ้ย <laughs> ดอกนี้จ้ะ มันดำจ้ะพี่น้อง โอ้ย ป๊าดพุ่น นี่นี่นี่ โอ้ย ดอกนี่ฟงโดงเลยจ้ะ แน่จ้ะพี่น้องมึงแน่มึงแน่ เป็นเงาเลย ป๊าด ลุยจ้ะลุย ขา สะอ่อนขาเพิ่นจ้ะ สามดอก ดอกนึง สี่ดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นแต่ขาโอ้ย ดอกจ้า โอ้จ้ะ ขาพี่น้องมึงนี่ ขาดนี่ พี่จ้า สีดำ พี่ใบตองเพิ่นเพิ่งๆ โอ้ย ปาดดอก พี่อีก แม่นเบิดจ้ะ วู้ ลุยจ้า ออกใหม่เด้อจ้ะเห็ดถ่าน เก็บเห็ดเก็บเห็ด มากับยายสองคนจ้ะมื้อนี้ ดอก ออกเป็นหมู่เลยจ้ะ แต่ว่าสาวปอบก็สิฟ้าวกลับเด้อจ้ะมื้อนี้ ไกลเด้อจ้ะโอ้ ตัวใดเอาบ่ได้ก็สิบ่เอาเด้อจ้ะเอาไว้เป็นเชื้อ จ้ะพี่น้องเนี่ย โอ้ย จ้ะมึงเนี่ย โอ้ย พี่ ดอกงามๆจ้ะพี่อีก ปาด คุณอีกแม่นเบิดจ้ะ โอ้ พี่ ย้ายมาเลยจ้ะพี่น้องจ้า เอาอยู่นี่ก่อนจ้ะพี่น้องสามดอก บ่เก็บบ่เห็ดนั่น มาเก็บเห็ด อย่าไปย่างนำเห็ดปวกหายากแห้งมือเอื้อนหมุนจังสิโพด สาม นี่จ้ะ พี่น้องมึงเนี่ย คุณ ดอกยังอ่อนอยู่จ้ะ ลุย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 คุณ ถึงโพนก็ เกี่ยวกันอยู่ทั้งโพน สามดอกจ้ะพี่น้องเนี่ย พูนเงาเดียวสามดอก จุ่ม โอ้ยคุณจ้ะพี่น้องโอ้โห แม่นเบิดจ้ะ ดอกมันยังหน่อยอยู่ ส่วนเห็ดปวกว่าหันพอเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเพิ่นพออยู่สี่ห้าดอก
พอแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ปาด
ฮะ อาจจะเป็นของเฮาจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ปาด เอาสาวปอบหมานน่ะจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
ลุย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 
ออกบบหมู่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องออกยอม เอาเห็ดโอ้ย มือถือกล้องจ้ะขอโทษหลายหลายจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ย กิ้งกือ กิ้งกือเฝ้าเลย จ้ะ เฮ้ย ป๊าด หุ่น พี่ ไปต่อ
ทหารจ้ะพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นทหาร หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกน้อยมึงเนี่ย ก็เกิดดอกใหญ่แฮงอยู่จอมโพน มันบ่หลาย สำหรับคลิปวันที่ 29 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2568 จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าช่วงบ่ายๆ จ้ะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก ก็เข้ามาบ่ทันเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง ก็เกือบเต็มกะต่าใหญ่อยู่จ้ะ ส่วนเห็ดปวกก็หมานไปน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดถ่านน้อย ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้า
คลิปวันที่ 29 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2568 จ้ะ เป็นมื้อแรกของสาวป๊อบเข้าป่าหาเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแน่น้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอา มื้อนี้มาตามเห็ดปวกจ้ะ ยอดได้ยอดหมานก็เกือบเต็มกะต่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลักๆ ก็สิเป็นเห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่านน้อย ส่วนนี้เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกก็ได้บ่หลาย ได้ย่อมหนึ่งจ้ะ เหลือเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็เข้ามาเก็บก่อนจ้ะ ส่วนเห็ดปวกก็ได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดถ่านนะจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านน้อยกำลังออกใหม่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสาวป๊อบพาไปป่าใดหมายใด แล้วก็หมานเห็ดหยังแหน่ สำหรับหมายของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าละจ้ะ เอา มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นคอยติดตามนำสาวป๊อบจ้ะ ว่าสิเข้าป่าใดหมายใด คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า